กองทุนสำรองเลี้ยงชีพการประปาส่วนภูมิภาค ข้อดีของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพการประปาส่วนภูมิภาค เสมือนได้เงินเพิ่มจากเงินสมทบที่กปภ.ให้ สร้างวินัยการออมระยะยาวรอรับเงินก้อนใหญ่เมื่อเกษียณอายุหรือลาออกจากงาน มีเงินเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่นทุพพลภาพหรือเสียชีวิต ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีสองทาง ทั้งสิทธิลดหย่อนจากเงินสะสมในแต่ละปีและสิทธิยกเว้นภาษีจากเงินก้อนใหญ่เมื่อเกษียณอายุ ปัจจุบันการประปาส่วนภูมิภาคเขต แปด มีค่าเฉลี่ยของพนักงานที่สมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่ในระดับที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับเขตอื่น เริ่มต้นง่ายๆวันนี้ เพิ่มสัดส่วนเงินสะสมของท่านในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่ออนาคตที่มั่นคงของคุณและครอบครัว สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงอัตราเงินสะสมได้ที่เว็บไซต์นี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code กองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือของขวัญจากตัวคุณในอนาคต